ดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตัง G Wallet ผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทย เพื่อใช้จ่ายเงินจากโครงการคนละครึ่งทำยังไง ไปดูคลิปนี้ครับ ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ TWD creater ครับ พบกันเป็นประจำทุกๆวันนะครับ เกี่ยวกับ trick และเทคนิคดีๆในการใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือนะครับ ก็เนื่องจากคลิปที่แล้วผมได้ทำการแนะนำวิธีการลงทะเบียนนะครับของโครงการคนละครึ่งก็คือเราสามารถไปช้อปปิ้งนะครับใช้จ่ายในร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็เราก็สามารถใช้จ่ายวันละ สามร้อย บาทนะครับ แล้วก็ได้ส่วนลดเรียกว่าจ่ายคนละครึ่งนะครับ ทางโครงการก็จะออกให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ก็รวมเป็นเงินทั้งหมด สามพัน บาทนะฮะ หลังจากใครหลายคนที่ได้ลงทะเบียนในขั้นตอน หนึ่ง และ สอง ไปแล้วนะครับ วันนี้เราก็ได้รับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะ หลังจากที่เราได้ลงทะเบียนและได้รับ เอส เอ็ม เอส มาแล้วนะครับ แบบนี้อ่าครั้งแรกนะครับ ตอนที่เราลงทะเบียนใครยังใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนให้ย้อนกลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ผมทำวิธีการลงทะเบียนด้วยโทรศัพท์มือถือไว้แล้วนะครับ หลังจากที่ครั้งแรกเราก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม ไปแล้วนะครับ เราก็จะได้รับรับ เอส เอ็ม เอส แจ้งผลมาแบบนี้ ผมเปิด เอส เอ็ม เอส ของผมไปดูนะครับ อ่า นะฮะ เขาบอกว่าท่านได้รับสิทธิ์นะครับ โปรดใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะครับ ผ่านแอปเป๋าตัง อ่า ได้ข้อความมาแบบนี้แล้วนะครับ ขั้นตอนที่สามก็คือเราต้องดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ ยืนยันตัวตนด้วยนะครับ ก็ใช้เป็นแอปหลักในการใช้จ่ายนะครับ ก็คือเราจะได้รับสิทธิ์คนละครึ่ง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาททุกวันนะครับ ก็คือใช้ตอน หกโมงถึง ห้าทุ่มนะครับ เราจะวันนี้ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับแอปเป๋าตังก็คือการดาวน์โหลดมาแล้วก็ยืนยันตัวตนติดตั้งนะฮะ เราก็ไปที่ Google Play Store นะครับ พิมพ์ไปเลยครับ เป๋าตัง G Wallet แล้วก็ติดตั้ง รอสักครู่นะครับ ถ้าเน็ตใครแรงก็จะไวหน่อย แต่ถ้าเน็ตช้าก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ พอดาวน์โหลดแอปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะทำการติดตั้งให้เรานะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมา เป๋าตังนะครับ โอนเติมจ่ายดูยอดกยศด้วยบัญชีกรุงไทยนะครับ ผูก G Wallet เพื่อใช้จ่ายกระตุ้นเศรษฐกิจนะฮะ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กดถัดไป เราก็ทำการผูกบัญชีโดยการใส่หมายเลขโทรศัพท์ของเราเข้าไปนะครับ แล้วกดขอรหัส โอ ที พี เขาบอกว่ารอรหัสอ้างอิงภายในสามนาทีไม่ถึงนะครับ มาแล้ว เจ็ดเจ็ดหก สี่หนึ่งเจ็ด เราก็ได้รหัสเราก็ใส่ไป เราก็อ่านข้อตกลงในเงื่อนไขนะครับ แอปเป๋าตังเป็นแอปพลิเคชันของธนาคารกรุงไทยนะก็กดยอมรับเงื่อนไขการใช้บริการไปนะครับกรณีที่อ่านเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็กดตกลงได้เลย แล้วเราก็ตั้งรหัสพินของเรานะครับหกหลักนะครับ เอาไว้เวลาเราเข้าแอปนะครับ เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้ามาแอปเป๋าตังเรียบร้อยนะครับ ส่วนเงินที่ใช้นี่ก็คือ G Wallet นะฮะ เห็นไหมครับ วิธีการใช้จ่ายก็จะใช้ผ่านใช้จ่ายผ่าน G Wallet ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถ กดเข้าไป เราก็กดเข้าใช้งาน G Wallet ตรงนี้นะครับ เราก็อ่านรายละเอียดต่างๆ อีกครั้งเหมือนเดิม รายละเอียดต่างๆเยอะมากนะครับ ลองอ่านดูให้ละเอียดก่อนก่อนที่จะกดตกลงนะครับ เสร็จแล้วเราก็กดตกลง แล้วต้องยินยอมนะครับ ถ้าไม่ยินยอมก็ใช้งานไม่ได้นะครับ เราก็ต้องกดยินยอม วิธีการยืนยันตัวตนนะครับ เขาบอกว่าผู้ที่มีบัญชีกรุงไทยสามารถยืนยันการใช้งานด้วยบัญชีกรุงไทยได้ หรือว่ายืนยันด้วยบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผูกกรุงไทยด้วยกรุงไทย Next หรือว่า เอ ที เอ็ม เห็นไหม ถ้าเรามีบัญชีกรุงไทย Next เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ หรือว่า บัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้นะครับ ก็เตรียมบัตรประชาชนแล้วก็สแกนนะครับ ยืนยันได้ทั้งสองแบบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยืน ใช้บัตรประชาชนก็ยืนยันได้เหมือนกันนะครับ บัตรประชาชนมีแน่นอนทุกคนนะครับ อ่า เริ่มใช้บัตรประชาชนเนาะ วางบัตรที่อยู่ในกรอบ แล้วกดถ่ายรูป แสดงว่าสแกนด้วยบัตรประชาชนนี่ ยากมากนะครับ ผมว่าเอ่อ ยืนยันด้วย อะไรเดีย ด้วยบัญชีกรุงไทยดีกว่านะครับ แล้วก็กดตกลง แล้วก็เลือกบัญชีที่จะผูกนะครับ รอ โอ ที พี แป๊บหนึ่ง นะครับ ก็มี โอ ที พี มา เจ็ดสองสี่เก้าสองแปด เรียบร้อยนะครับ ก็สามารถใช้แอปเป๋าตัง ในการรับเงินเติมเงินหรือว่าจ่ายเงินได้นะครับ นี่โอนเงิน เติมเงินได้นะครับ จ่ายบิลได้ หรือว่าจะไปสแกนจ่ายตามร้านค้านะครับ ก็เข้าไปกดสแกนจ่าย ให้กับร้านได้แบบนี้เลยนะครับ โดยที่เราก็จะใช้เงินในบัญชี กรุงไทยเป็นตัวจ่ายนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ วิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งแอปเป๋าตังนะครับ และผูกบัญชีกับธนาคารกรุงไทยนะครับ โดยผูกกับแอปกรุงไทย เน็ก นะครับ ก็เป็นการวิธีการใช้งานแบบง่ายๆนะครับ แค่นี้ผมสามารถไปซื้อของตามร้านค้าที่ร่วมรายการนะ แล้วก็ ใช้โครงการคนละครึ่งได้แล้วนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปต่อไปฮะ วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ